อาหารกลางวันที่เราเลี้ยงเด็กพร้อมแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้ว นำทีมโดยคุณแม่เรานะครับ การพานั่งได้เลยครับ
ไปน้ำมันนั่งนู่นไปไป ไป มาลูกเข้ามา
มาเข้ามาเลยลูก
รับนู้นไปอ๋อ ไปไหน
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเข้ามากันแล้วนะเพื่อนๆ น้องๆก็เข้ามากันครบแล้วนะครับท่านนะ เดี๋ยวบีขออนุญาตเพื่อนๆช่วยพี่ๆเขาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรเด็กก่อนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอช้อน
เครื่องปรุงมีชุดตรงไหม
ป้าขอเครื่องปรุงชุดนึงเอง ขอเครื่องปรุงชุดนึงได้ไหม
ตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ได้เลยมาตรงนี้ได้เลย
ข้างหลังเลยนะครับ
เดินอ้อมมาปรุงได้เลยครับเดินอ้อมมาปรุงได้เลย ทีมงาน 33Up Offload เรานะครับเต็มที่นะ ประธานเบียร์เรานะครับ เยอะอยู่นะพี่
เยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
สบาย500ใบ
รับเลยครับรับแล้วก็ปรุงทางด้านนู้นได้เลย
มาเลยค่ะ
ถือดีลูกมานะ เดี๋ยวร้อนร้อน <laughs> เสียวเลย
เดี๋ยวนี้ลูก
รับได้เลยครับรับได้เลย หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยนะ ครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลย หยิบเลยครับหยิบเลยครับ ครับรับเลยครับ หยิบเลยครับ ครับหยิบเลยครับ หมดแล้วเหรออ๋อยัง <laughs> มาอีกยังมาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆ
เอาอีกได้นะ
โหมีเด็กน้อยด้วย มาอีกครับมาอีก อีกชุดหนึ่งอะเนาะ อีกชุดหนึ่งเจ๊เปิ้ล เจ๊อีกชุด มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับต่อได้เลย นะครับก็เราก็จะเลี้ยงทางผู้ปกครองนักเรียนเขาด้วยกันนะครับนะ เพื่อนๆดูนะครับเขานั่งกินกันกลางแดดเลยนะ ทำไมไม่นั่งร่มๆนะนั่งกลางแดดเลย อ๋อ ครับทีมงาน33 Up Offroad เราก็ทำเต็มที่นะครับ ครับ โรงเรียนบ้านหนองบัวนะครับนะ ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับเพื่อนๆก็อยู่บนดอยเลยนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ทางทีมงาน 33 Up Offroad นะครับก็จะให้น้องๆนะครับ มา จับ รางวัลกันนะ รางวัลแรกอะไรเอ่ย
เบอร์
เบอร์ 5มาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลย
5 โอเค โอเค ตัวไหน โอเค
ไปแล้วหนึ่งตัวนะ
ต่อมา เบอร์ 5มีกี่ตัว เบอร์ 11
เบอร์ 11ไปถือไป
11ลายเหมียว11
ล้วงลูกล้วงเลย
เบอร์ 8
ไปเบอร์ 8ครับเบอร์ 8เบอร์ 8เบอร์ 8ครับเบอร์ 8
เบอร์ 13
13ครับ13กิจกรรมวันเด็กนะครับของกลุ่ม 33 Up Offroad เรานะ13ครับ13เดินมาเลยลูกเดินมาเลย นักเรียนมีไม่ถึง100นะเพื่อนๆนะทั้งโรงเรียนนะครับ
3หมีแดง
เบอร์ 6กระบะแดง
เบอร์ 3
ทาง กลุ่มเรานะครับก็เตรียม มาให้น้องๆกันครบทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะได้ทุกคน แต่จะได้อะไรแค่นั้นเอง
เบอร์ 2
เบอร์ 2อยู่แถวนี้แหละ
เบอร์ 2ครับ
นี่นะครับของดีๆทั้งนั้นนะ
รถไถรถไถรถไถ
เบอร์ 2เอามาเองมอน
เ
เบอร์4จับใหม่ค่ะ
เบอร์2
เบอร์12
ของทางด้านนี้ก็กลุ่มเราก็จะเตรียมไว้ให้น้องๆนะครับ ก็มีข้าวนะครับ น้ำมัน ปรุง เครื่องปรุงรสทั้งหลายนะครับเพื่อนๆนะ ก็ทางด้านนี้ก็เป็น อาหารว่าง
ถ่ายไปเถอะไม่เห็นผมหรอก
เก็ตเป็นไฟล์นะ
ไฟครับเป็นไฟ
ก็เดี๋ยวจะเป็นการ
ไก่มาเลี้ยงตัวนะที่โซได้
แจกจักรยานแล้วนะครับ
ประตูโม่ฝากไว้เนอะไปไหว้พระไปเรียบร้อย
เดี๋ยวแจกถุงก่อนนะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการแจกจักรยาน
นักเรียนนะครับ
อาจารย์สาเลยอาจารย์สาให้ยังในท้องเลยนะ
สอง เนี่ยในท้องมีคน
เนี่ยมีเปล่ามีใครมี
เดี๋ยวแมวออกยังไม่ออก
โดนแล้ว พร้อมแล้วนะครับ
นี่ อีกถุงนึง
โรงเรียนอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้
อันนี้คันแรกนะ
คันแรกนะครับ
คันแรกนะครับคันแรกนะครับ
มาแล้วครับ เดี๋ยวดูรายชื่อก่อนครับ เป็นเด็กชาย
อนุบาลเด็กชายเด็กชาย
เด็กชาย อัครพล
อัครพล อยู่ไหนอัครพลหนึ่ง
เร็วอัครพลมา
เต้นมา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 
นี่อัครพลดูตรงนี้นี่มาดูตรงนี้มาดูนี่ นี่มันเปิดไฟได้นี่ตรงนี้ กดปุ่มนี้ใช่ไหมตึ้งไฟมันติด นี่
ยังงงอยู่ยังงงอยู่
อันนี้จะปิดอันนี้เปิด โอเคชอบไหมเอาไฟไปอย่างเดียวได้ไหม
ขับไม่ได้คืนนะ
ลอยลอยลอย
โอ้ย
มาทำให้ก่อนมาทำให้ก่อน
ทีม service ครับมาตั้งล้อให้น้องเลยครับ
แขวนซะแล้ว
บอกให้เด็กด้วยเจ้าของรถมาแล้ว
เดี๋ยวปรับเบาะให้เดี๋ยวปรับเบาะให้
ไว้แล้ว
นะครับมาจากคุณอ้อมนะครับ
หนึ่ง ไปขับไปเลยลูก ขับเป็นไหม ไม่เป็นเอาเข็นไปก่อน
เอาผู้ปกครองเอาพี่มาช่วยหน่อยครับ
ไป
พี่เอาเข็นไป
ต้องปรับเบาะไหมต้องปรับเบาะไหมปรับเบาะมาทางนี้
นะครับ ผู้ปกครองครับผู้ปกครองมาช่วยรับหน่อยครับโอ้ขับไปเลยลูกมา ต่อไปนะครับเหลือกี่คันครับอ๋อเหลือ3 คัน ดูซิใครจะได้นะคุณลี กลับนะครับ หาคนไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ นักเรียนที่ได้ก็แบ่งเพื่อนนะครับแบ่งเพื่อนขี่ นะครับอนุบาลนะครับ
หมดแล้วครับอนุบาล
มาหมดแล้วครับต่อไป
1 2 3หรือเปล่าครู
ครับผม1 2 3ป.1 ป.2 ป.3 ขี่กระจอไผ่ไข่ป.3เด็กชายอภิวัฒน์สุขีขจอไผ่เอาไปเอาชื่อเลยเดี๋ยวจะหาว่า
ทิน
โอ้นี่ป.2 ป.2 ครับดูไถก่อนป.2 มีลุ้นแล้วใครอยู่ป.2 ยกมือ โอ้หลายคนอยู่ลุ้นอยู่ครับ
ไก่
พักดีธนาพรใครเนี่ยป.2 เด็กหญิงชยานี มาเรื่องนี้มาแล้ว
น้องก็ดีใจกันนะครับเพื่อนๆนะได้จักรยาน
นี่เอาวิ่งลูก โอ้ ดีใจยกขาสั่นเดินไม่ออกเอาครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมครู
สายไก่ยังครับนี่อยู่ปฐมปลายครับ
มันเหลือแค่อีก2 คันเองนะสายไก่
ป.4 ป.5 ป.6 ครับ